ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผม Money PS นะครับผมตอนนี้เราก็มาในของเว็บไซต์นี้ครับผมก็ออกมาใหม่นะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมทำการกดลิงก์มาปุ๊บก็อาจจะเจอประมาณนี้เลยนะครับผมก็ เข้าถ้าเราสมัครปุ๊บๆนะเขาจะให้เงินเราไปเลย5บาทนะ ส่วนในการถอนก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่50บาทนะครับผม ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้โบนัส ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เชิญเพื่อนเราก็จะได้ โบนัสพิเศษก็ประมาณนี้ ขอย้ำก่อนนะครับผมว่าเว็บไซต์หรือว่าแอปนี้ไม่มีการลงทุนนะครับผมก็คือไม่มีการเติมเงินนะทำฟรีนะครับผมทำจริงได้จริงถ้าเราโกงเขาเรา โกงเขาเราก็จะโดนแบนนะครับผมเนาะ เราโกงเขาเราก็จะโดนแบนแต่ถ้าเราไม่โกงแล้วเราทำงาน พลาดหรือว่าไม่ตามที่เขากำหนดเขาก็อาจจะให้โอกาสเราทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราแก้งานเนาะ โอเคส่วนเว็บนี้วิธีในการ สมัครเราก็มาตรงนี้เลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมทำการเลื่อนมาข้างล่างสุดมันจะมีให้เรา คลิก เพื่อรับรางวัล5บาทตรงนี้คือตรงนี้จะเป็นในการขอกดเข้าไปสมัครนะครับผม ส่วนชื่อเว็บก็ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเว็บไซต์นี้ก็มีภารกิจหลายนะครับผมแล้วก็มีแอดมินเป็นที่ปรึกษาทีมงานคุณภาพอะไรเข้าประมาณนี้เนาะ ให้เรากดไปเลยนะครับผมคลิกเพื่อรับเงินมาปุ๊บก็จะมาเจอหน้านี้ในการสมัครนะครับผม ให้ท่านผู้ชมนะครับ ทำการสมัครเลยนะครับผมก็คือกรุณาใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับแล้วก็กด รับรหัสยืนยันจาก SMS แล้วเสร็จแล้วให้ทำการใส่นะครับผม ถ้าสมัครตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็ ให้เราทำการโหลดแอปมาก่อนนะครับผม ถ้าของท่านผู้ชมเป็นอะไร iOS ก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมก็คือเป็น iPhone นะครับถ้าเป็นรุ่น Android นะครับผมให้ทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เนาะ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม ก็มันก็จะมีอะไรให้ติดตั้งเนาะ เหมือนจะไม่ได้นะครับผม ถ้าเราเข้ามาใน LINE แล้วเราดาวน์โหลดไม่ได้ก็ให้ท่านผู้ชม ทำการกดตรงนี้นะครับผม กดไปแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ทำการเอาไปวางใน Google Chrome หรือว่า Google ประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะ แต่ถ้าท่านผู้ชม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชม ทำการโหลดแอปมาปุ๊บเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอหน้านี้นะครับผมแต่ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้เรามาตรงนี้นะครับผมก็คือ ไปลงทะเบียนนะครับผมให้เรากดไปนะครับ แต่ให้เราคัดลอกลิงก์ของแอดมินก่อนเนาะเพื่อติดต่อแล้วก็ให้แอดมินอนุมัติในการทำงานของเราก่อนนะครับผม ให้เราคลิกไปเลยนะครับคลิกคัดลอก ID นะครับผม ก็คือ ID ของแอดมินก็จะตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมให้เรากดไปลงทะเบียนเลยนะครับผม ส่วนในการลงทะเบียนนะครับผมมันจะมีให้เราใส่เบอร์โทรของเรานะครับผมใส่เบอร์จริงนะครับ แล้วก็ ใส่รหัสผ่านนะครับผมตั้งรหัสผ่านของเราเลยที่เราจำได้นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสเชิญนะถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่มีรหัสเชิญหรือว่า จะเอารหัสเชิญของเพื่อนๆยังไงก็ได้แต่ถ้าไม่มีรหัสเชิญจริงๆก็เอาของผมได้นะครับผมเนาะ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดตรงรับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับผมจะลักจากเบอร์โทรเรานะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วให้เรากดไปเลยนะครับผมว่าลงทะเบียนนะครับผม ID Line Admin ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะผมใส่เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนก็จะเข้าสู่ระบบเลยนะครับผมเนาะ ส่วนตรงนี้ก็ให้เราทำการใส่รหัสเบอร์โทรที่เมื่อกี้ที่เราได้ตั้งเอาไว้เลยนะครับผมใส่รหัสเบอร์โทรนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เมื่อกี้ได้ตั้งเอาไว้เลยนะครับผมก็ให้เราใส่ไปแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้ามาปุ๊บแล้วนะครับผมก็มันจะมีให้แจ้งเตือนก็คือ ในการทำงานของแอปนี้นะครับผมก็ มันจะมีเวลาให้เราทำงานก็คือให้ทำงานตรงประมาณ 10 โมงถึง 22 นาฬิกาก็คือ 4 ทุ่มนะครับผมคือ 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาถ้าทำงานช่วงเวลานี้นะครับผมก็แอดมินเขาจะตรวจงานในวันที่เราทำเลยแต่ถ้าเราไม่ทำงานในช่วงนี้นะครับแอดมินก็จะตรวจงานในวันถัดไปให้เรานะครับผมเนาะ ก็ตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีโทรศัพท์แค่ 1 โทรศัพท์แล้วก็ทำการ สมัครเป็น 2 ID ก็จะโดนแอดมินแบนนะครับผม คือแอปนี้แบนจริงนะครับผมนะส่วนในการทำงานก็ทำงานจริงนะครับผมถ้าเราทำงานแล้วก็เราส่งหลักฐานหรือว่าส่งรูปมั่วๆไปให้ทางแอดมินเราก็จะโดนแบนนะครับผมหรือว่าโดนลดแต้มคะแนนเครดิตถ้าเหลือน้อยก็จะโดนแบนก็ประมาณนี้นะครับผม ในการทำงานก็จะมีทั้งหมด อยู่ ที่ Line YouTube Facebook TikTok Twitter Instagram นะครับผมมันก็จะมีเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่า แต่ละอันมันก็มีงานแค่3งานหรือว่า2งานประมาณแค่นี้นะครับ แต่ งานที่เราจะทำตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชม ทำการสมัคร Facebook หรือว่า YouTube อะไรพวกนี้เป็น ID ตัวใหม่เลยนะครับผมอย่าใช้ ID หลักในการเราเล่นประจำในมาทำงานแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ให้ใช้เป็น ID ใหม่เลยนะครับผมเนาะ โอเคให้เรามาตรงที่หน้าของฉันก่อนนะครับผม ให้มาตรงนี้ก่อนนะครับ หน้าของฉันนะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปตรงที่ ตั้งค่านะครับมา ตรงที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็มาตรงที่ บัญชีความปลอดภัยตรงนี้นะครับผม ส่วนข้อมูลความส่วนตัวนี้ท่านผู้ชมจะไปตั้งยังไงก็ได้นะครับผมมันจะมีให้ไม่ยากนะครับ โอเคเราไปตรงที่บัญชีความปลอดภัยเลยนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมทำการ ตั้งรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านในการถอนเนาะ ให้ไปตั้งรหัสผ่านในการถอนเวลาถอนเราจะได้ ตั้งไว้เลยนะครับผม คือรหัสในการถอนตรงนี้นะครับผมก็มันจะมีให้เราตั้งก็ประมาณนี้นะครับผมคือตรงนี้เราต้องใส่รหัสผ่านเข้าสู่ระบบของเรานะครับผม แล้วตรงนี้เป็นรหัสถอนนะครับ รหัสถอนเราก็ใส่รหัสถอนไปนะครับผมใส่ไป2ครั้งนะครับผมรหัสถอนนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผมก็คือ รหัสถอนนี้เราต้องตั้งเป็นเลข0ถึงเลข9เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเราตั้งเป็น ตัว W O 1 2 อะไรพวกนี้มันจะไม่ได้นะครับผม มันจะได้แค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ต้องคงเข้าใจกันเนาะโอเคพอเสร็จปุ๊บนะครับผมให้ทำการ กดยืนยันตรงนี้เลยนะครับผม เราก็มาตรงนี้ก่อนนะครับให้เรามาตรงที่ตรงถอนเงินนะครับผม ถอนเงินนะครับ ให้เรามาตรงที่ถอนเงินนะครับผม แล้วก็ให้เรามาตรงแก้ไขไม่ใช่แก้ไขดิถ้ามาใหม่ๆมันจะมีในการผูกบัญชีธนาคารนะครับผมให้เรากดไปเลยนะครับพอเพื่อนๆท่านผู้ชมทำการกดมาแล้วนะครับผมคือมันจะมีให้เราเลือกทำบัญชีธนาคารก็คือบัญชีธนาคารมันก็จะมี ประมาณนี้เลยนะครับผมว่าธนาคารของเรามีอะไรบ้างเราก็กดไปนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของการใส่ชื่อบัญชีธนาคารนะครับผม ชื่อนามสกุลจริงนะครับผมเวลาถอนจะได้ถอนเข้านะครับ พอใส่ชื่อบัญชีธนาคารเสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้เลขบัญชีธนาคารของเราเลยนะครับผมถ้าเราใส่เสร็จไปแล้วนะครับผมให้เรากดไปที่บันทึกนะครับผม แค่นี้เราก็ทำการผูกบัญชีธนาคารเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนในการถอนขั้นต่ำที่เท่าไหร่ก็เขาก็เขียนไปเลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่50บาทขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด33บาทเดี๋ยว ถ้าครบ50บาทแล้วผมจะมาถอนให้ท่านผู้ชมดูว่าถอนได้จริงไหมนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมส่วนในการทำงานก็ให้เรามาตรงที่บ้านหรือว่าภารกิจนะครับผม แต่ถ้าเราจะไปดูประวัติในการทำงานให้เรามาตรงนี้นะครับ การจัดการนะครับผม ให้เรากดมาตรงนี้นะครับผมก็ประวัติในการทำงานก็มันจะมีตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ผมทำงานเสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้ผมทำงานสำเร็จนะครับผมคือ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ทำงานไม่เสร็จก็คือทำงานไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็ พอเรา ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งก็มันก็จะมาอยู่หน้านี้ นะครับผม ก็เขาบอกว่าเขาจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าไม่ผ่านหรือว่ายังไงเราก็จะโดนลดเครดิตนะครับผม คะแนนเครดิตก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับผม ถ้าต่ำเกินก็เราจะโดนแบนนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมในการก่อนที่จะไปทำงานให้เรามาตรงที่ บ้านหรือว่าภารกิจนะครับผมให้เราไปที่ LINE นะครับ แล้วมันจะมีคำว่าภารกิจสำหรับมือใหม่นะครับผม ก็ให้เรากดไปก่อนนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับผม แล้วมันก็จะมีประมาณนี้เนาะแต่ถ้าก็คือเมื่อกี้ผมได้บอกไปว่าการล็อกID Line ของแอดมินนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้คัดลอก Line ID ของแอดมินก็ให้เรา แคป QR code ของแอดมินเอาไว้นะครับผม แล้วก็ให้ท่านผู้ชม ทำการแคปหน้านี้ของเราด้วยนะครับ ทำการแคปหน้านี้ของเราด้วยนะครับผม แล้วก็มาตรงที่งานนะครับผม มาตรงที่งานนะครับแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปในไลน์ส่วนตัวนะครับผม เป็นไลน์ส่วนตัวแล้วก็เอารูปที่เราแคปมานะครับผมแล้วก็ส่งไปนะครับพอเสร็จแล้วนะครับผมให้เราแคปหน้านี้เลยนะครับ แคปหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็มาตรงนี้นะครับผม มาตรงนี้แล้วก็ให้เรากดคำว่า สมัครภารกิจนะครับผม ให้เรากดตรงนี้นะครับผม สมัครภารกิจตอนนี้เลยนะครับ พอสมัครเสร็จปุ๊บนะครับผมให้ท่านผู้ชมเอารูปที่เมื่อกี้ ที่เรา ได้แอดมินไปแล้วก็เราส่งรูปไปของแอดมินแล้วก็เราก็แคปรูปมาปุ๊บแล้วก็ให้เรากดตรงบวกตรงนี้นะครับผมให้เรากดที่แล้วก็เอารูปภาพที่เราแคป จากแอดมินนะครับผม ของแอดมินนะครับคือที่เราได้ติดต่อไปแอดมินเนาะเราแคปมาแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมให้เราใส่ตรงนี้ไปนะครับ พอใส่แล้วเสร็จแล้วนะครับผมให้ท่านผู้ชม ทำการกรอก ID Line ตรงนี้นะครับ ใส่ ID Line ของเราเลยนะครับผม ID Line ตรงนี้เราต้องเป็นใส่ ID Line ที่เรา ทำงานจริงนะครับผมทำงานจริงนะแล้วก็ ID Line จริงนะครับผม เพื่อแอดมินจะได้ตรวจสอบนะครับผม เวลาแอดมินตรวจสอบจะได้ตรวจสอบเจอเราว่าเราทำงานจริงไหมนะครับผมถ้าแอดมินหา ID Line เราไม่เจอก็งานที่เราทำก็จะไม่ผ่านด้วยก็ไม่สามารถทำงานได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะโดนแบนด้วยนะ ตรงนี้ต้องควรระวังเอาไว้ก่อนนะครับผม ส่วนถ้าเราทำงานด้านไหนๆเราก็ทำการ มีชื่อ Facebook อะไรพวกนี้ให้เรากรอกตรงนี้ไปนะครับผม ส่วนวิธีในการทำงานทำแอดมินเขาจะมีบอกให้เราแล้วนะครับผม อย่างเช่นผมทำงาน Facebook นะครับผมก็ มาตรงที่ 5 บาทแล้วกันนะครับ นี่ครับผม ขั้นตอนในการทำงานแอดมินเขาก็จะบอกเลยนะครับผมว่า โพสต์ แชร์โพสต์ลงไทไลน์นะครับผมก็แล้วก็ แชร์โพสต์เนื้อหาอะไรตามภาพตัวอย่างลงใน Facebook นะครับผม แล้วมันก็จะมีให้ตรงนี้นะครับผมก็คือให้เรา เอาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอารูปภาพ2รูปนี้นะครับ เอาไปโพสต์นะครับผม ไปโพสต์เสร็จแล้วตามที่แอดมินบอกก็คือตัวอย่างมันจะมีให้ดูตรงนี้เลยนะครับผม ให้เราคลิกไปดูได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับให้เราคลิกไปดูได้นะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ ให้เราไปทำงานทุกอย่างเสร็จเอาไว้ก่อนนะครับผมเราอย่าเพิ่งกดตรงนี้มันจะมี สมัครภารกิจนะครับผมตอนนี้นะครับผมเราอย่าเพิ่งกดสมัครภารกิจตรงนี้นะครับผมให้เราทำงานทุกอย่างครบเสร็จเรียบร้อยแล้วแคปหลักฐานที่ เขาทำไปตัวอย่างให้เราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราค่อยมากดตรงนี้นะครับผมก็คือ สมัครภารกิจ ตอนนี้นะครับผมก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับผม แล้วให้ท่านผู้ชม ทำการมันจะมีอัปโหลดรูปประมาณตรงนี้นะครับผมให้เราก็ให้เราส่งรูปไปนะครับแล้วก็ให้เราส่ง ชื่อเฟซ จริงของเราไปเลยนะครับผม คือตอนแรกที่เมื่อกี้ที่ผมได้บอกก็คือให้ท่านผู้ชม ทำการสมัคร ID ช่องทางไหนก็ตามถ้าเราจะทำงานช่องทาง ทุกช่องทางเราก็ทำการสมัคร ID ใหม่ทุกช่องทางเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการโปรโมท เว็บพนันตรงนี้ผมแนะนำว่าให้สมัครเป็น ID ใหม่เพื่อให้ มันไม่ดราม่าหรือว่าเราจะไม่ โดนหาว่าอะไรเนาะเขาจะตามตัวเราไม่เจอนะครับผมก็มีประมาณนี้นะพอเสร็จแล้วให้เรา ใส่ชื่อ Facebook ของเราไปเลยนะครับผมใส่ชื่อ Facebook จริงนะครับผมเวลาเขามาหาเพื่อนเราเขา เพื่อนเราเขาจะมาดูว่าเราทำงานจริงไหม ถ้าจะทำงานจริงเขาก็จะอนุมัติเรางานเราก็จะผ่านแล้วเราก็จะได้เงินนะ ส่วนในการทำงานก็จะมีประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม ส่วนมันก็จะมีอะไรให้เล่นหลายๆอย่างนะอย่างเช่นอะไร คูปองอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็รายได้จากในการเชิญเพื่อนนะครับผมก็คือรายได้จากในการเชิญเพื่อนมันก็จะได้เยอะหน่อยเนาะ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าตรงนี้นะครับผมถ้าใครจะเชิญเพื่อนนะครับรายได้ของกลุ่มนะครับผมให้เรากดไปนะครับผม กดปุ๊บนะครับผมแล้วก็คัดลอกตรงนี้จะเป็นรหัสเชิญนะครับตรงนี้คือคัดลอกแล้วก็ตรงนี้เป็นลิงก์ตรงนี้ QR code นะครับผม ถ้าเราเชิญเพื่อนเสร็จเราก็จะได้รายได้ สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะส่วนตรงนี้ก็คือคนที่ได้รายได้สูงนะครับผม ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้เห็นไหมรายได้จะประมาณนี้ ไม่เว็บนี้ไม่มีแอปนี้ไม่มีเติมเงินไม่มีลงทุนนะเล่นฟรีอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ แชร์ภารกิจพวกอะไรพวกนี้ก็คือให้ทำจริงนะครับถ้าใครโกงก็จะโดนแบนนะครับผมถ้าใครส่งรูปมั่วก็จะไม่ผ่าน ถ้าเครดิตหมดก็จะโดนแบนนะครับ ก็มีประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าเพื่อนๆใครที่อยากทำนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วก็รหัสแนะนำอยู่ใต้คลิปนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่อยากโปรโมทเว็บการพนันยังไงก็ไม่จำเป็นต้องมาทำก็ได้เนาะแต่ว่าส่วนนี้ได้เงินจริงไหมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว ผมได้เงินครบ50แล้วเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูถ้าไม่ได้จริงก็ให้ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องทำนะครับถ้าได้จริงถ้าอยากใครอยากทำก็ทำเนาะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มีแค่นี้ก่อนนะกันเดี๋ยววิธีในการทำงานอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงทีหลัง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามแล้วก็ ช่อง Money PS ด้วยนะครับผมก็วันนี้มาในของเว็บไซต์มาใหม่ก็คือเป็นแอปละกันก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย